ก็เลยไปถามเพิ่นว่างานศพผู้ใด
อืม
งานศพแอดก้ากับแอดใหม่ว่าซั้น
เออฝันว่าได้ไปงานศพเจ้าของ
มันเห็นพญานาคเต็มเลยแหม
อืม
มันเป็นพญานาคสีขาวเต็มเลย
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางความฝันของแอดไมหรือว่าแม่น้องมิลินมาฝากมาตอนแม่แม่ เอฟ ซี นะครับล่าสุดเพิ่นบนแล้วแล้วแก้บนเสร็จแล้วนะครับเอาไปเสี่ยงฝันดีดีเพิ่นว่าคันที่เป็นโชคเป็นลาภนี่แม่นถือคักแล้วเพิ่นว่าเอามารอดูรอรับชมนำกันผู้ใดเข้ามาแล้วเห็นคลิปเราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสวัสดีเอ็นไหมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ได้ยินว่าบวงสรวงกับบวงแล้ว แก้บนกับแก้แล้วบนปูกับบนแล้ว ฝันดีวะติ
จ้า ฝันดี
โอ้แอดไม่นี่ฝันดีสู้มือเนาะ
เฮ้ย ฝันดีซุมื้อหั้นแหล้ว
คืองวดก่อนนี่เนาะ
จ้า
งวดก่อนที่ว่าซื้อสี่ห้ากับฝันดีซื้อสี่ห้ากับฝันดีซื้อสี่ห้าแห้งซื้อแห้งฝันดีซื้อซื้อซื้อจนว่าเกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
เอางวดนี้สามสิบแปดใบไว้ติ
จ้า
ป๊าดเอาเอาเอาถ้าลุ้นนำกันฝันว่าจังไหนความฝันบอกให้ฟังหน่อย
ความฝันว่าติจ้า มื้อคืนนี้เสี่ยงแนวทางของน้องมิลิน แปดแปดเจ็ดนั่นล่ะ เอาไปเสี่ยง ปู่เอ้ย
อืม
คันลูก คันแนวทางมันสิออกตัวนี้นั่น ขอให้ลูกหลานฝันเห็นเจ้าของแนวทางเด้อ
นะ
เว้า เว้าแบบนี้เดะ บัดทีนี้หลังจากนั้นก็เลยฝัน ฝันว่าหล้ากับแอดการ์นี่ ไปจุดเทียนนี่ล่ะ ไปคล้ายคล้ายคือจั่งเราไปจุดเทียนนี่ล่ะ
อืม
ไปแล้วแล้วมันมี มันมีผู้ ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ ได้ยินแต่เสียง
อืม
เพิ่นว่า จุดงานศพตั่วว่าซั้น ก็เลยไปถามเพิ่นว่างานศพผู้ใด
อืม
งานศพแอดก้ากับแอดใหม่ว่าซั้น
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ฝันน่ะ
จ้า ฝันว่าเจ้าของตายกับแอดการ์ตาย
ฝันว่าได้ไปงานศพเจ้าของ
จ้า
อืม
แต่ว่าจุดเทียนคือจั่งจุดเทียนคือจั่งเราสิจุดมื้อนี้นี่เดะ
นะ
นั่นล่ะคือจั่งเราสิจุด บัดทีนี้เพิ่นเลยว่า จุดงานศพตั่วล่ะว่าซั้น ผู้ใดตายจ้า เจ้าของไปถามน่ะ
อ่า
เพิ่นเลยว่า อั่น เพิ่นเลยว่าคนตาย เพิ่นว่าคนตายล่ะ เลยเหลียวไปเบิ่ง เอ้า มันก็คือจั่งเจ้าของกับ อั่น ผัวแท้ว่าซั้น
อืมในความฝันนะ
จ้า ก็คือแอดก้ากับแอดใหม่น่ะตาย
อืม
นั่นล่ะ มา
อืม
หลังจากตายแล้วแล้วบัดทีนี้จักพากันย่างไปไสบุแอดก้ากับแอดใหม่ย่างไปบัดทีนี้ไปพ้อไอ้อิหยังเกาะคล้ายคล้ายคือชมไอ้อิหยังเกาะมันมันเห็นพญานาคเต็มเลยแหม
อืม
มันเป็นพญานาคสีขาวเต็มเลย ไอ้อิหยังเกาะเลื้อยเต็มเลยนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิฝันดีก็คือว่าเห็นพญานาคเต็มเอเหล่อยู่
อืม
นั่นล่ะมันก็สิฝันดีตรงที่ว่าเจ้าของฝันเห็นพญานาคหั้นน่ะ
อืม คันฝันเห็นพญานาคนี่คือได้โชคทันทีเลย
จ้าพญานาคสีขาวได้เห็นงวดนี้พญานาคสีขาว
ฮ้วย คันแม่นอ้ายกล้าฝันเห็นพญานาคสีขาวปุ่มเอาลงหมดโลดแหล้ว
จ้าปกติแอดกับบ่ส่วนมากถ้าบ่อีหลีจะบ่เห็นพญานาคองค์สีขาว จะเห็นเฉพาะสีดำเท่านั้น
อืม คันแม่นอ้ายกล้าฝันนะ มีเท่าใดสิปุ่มใส่หมดเลยล่ะ
หลายอีหลีเดะแอดกา
อืม
พญานาคน่ะ มันเป็นเป็นเดิ่นจั่งซี้ล่ะ
เนาะ
แต่ว่ามันหั้นมีป่าไม้ป่าหยังเนาะ
อืม
หลายหลายพญานาคแต่ตัวใหญ่ใหญ่
อืม
สีขาว
ฝันว่าเจ้าของตุ้ยนี่ก็ ก็สิเป็นการแนวบ่ดีก็สิได้หมดออกหมดนั่นล่ะ ฝันว่าได้ไปฝันว่าได้ไปงานเจ้าของ
โอ้ยลมเย็นหลายก็อยากนอน จ้า
อืม หลังจากนั้นก็ฝันเห็นพญานาคสีขาว
จ้า
โอ้ย แอดกาคือบ่ฝันเห็นเนาะแบบนี้เนาะ เต็มเดินเลยว่าติ
แม่นจ้ะ
ข้อยบ่แม่นสิออกเต็มๆบ่งวดนี้
แล้วก็บ่รู้คือกัน
อืม แต่แอดใหม่นี่บนไว้ก็คือ เก้า
เก้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด แต่ไปเสี่ยงแปดแปดเจ็ด
จ้า ไปเสี่ยง
ก็เลยฝัน
จ้า ไปเสี่ยงของน้องมิลินซะเกิน
อ่า
จ้า คันมันฝันดีก็จะมาเว้าให้ฟัง คันบ่ฝันก็จะบ่มาเว้า แต่ว่ามันรู้สึกว่าฝันดีตรงที่ว่าเห็นพญานาคเต็มเดิ่นนั่นล่ะ
อืม
สีขาวงามนำ
พญานาคเต็มลาน เต็มลานเลย อาจจะได้เต็มเต็มละงวดนี้ แต่ปู่ดำมา ปู่พญานาคมากับผู้ชายนั่นก็ยังสี่ห้าเนาะ หนึ่งสี่ห้าเนาะ
จ้า
ก็ยังได้ อันนี้มาเต็มก็สิบ่รางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่แอดไหม ของแอดใหม่นี่มีตัวใดเนี่ยก็มีเก้าแปดเจ็ด
จ้า มีเก้าแปดเจ็ด
อ่า กับสี่หก
สี่หก
สี่หกนี่ได้มั้งได้บ่อยฟังไหมนะ สี่หก
สี่หกนี่ โอ้ย มันคือจำบ่ได้ล่ะเนาะ ฝันว่าเจ้าของเชือกผู้หญิงอะมาหา
อืม
มาบอกแนวทางสองตัวชุดเดียวก็คือสี่หก
อืม
นั่นล่ะ
งวดก่อนเพิ่นให้ตัวใด
งวดก่อนเพิ่นให้หนึ่งสี่ห้า
งวดก่อนให้หนึ่งสี่ห้า งวดนี้มาบอกให้สี่หก
จ้า จ้า
ตัวเดียว
จ้า
อืม
แต่สี่หกนี่ก็ ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่ด้านบนวะดิ
จ้า
อยู่ด้านบน
จ้า
แอดไม่ฝันดีเด้ออยู่ด้านบนชั้นสองเขาคักเขาแน่เพิ่นว่า อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน ขึ้นไปด้านบน
มันเป็นเลขสองตัวก็จริง แต่บางคนก็บอกว่า เอ้า เลขสองตัวอิหยังคือสิไปอยู่บนว่าติ
ก็อยู่บนตัวเนาะสองตัวหลังเนาะ
นั่นล่ะ เราเลยบอกว่า
ลักลักลอยก็หาใส่
เลขแนวทางของน้องมิลินน่ะ มัก อิหยังเกาะ
มักล่างแอดไม่ว่า
มักล่าง
เพราะว่ามันออกเพราะว่ามันออกบนสองเที่ยแล้ว
ซื้อจ้า จ้า ซื้อลอตเตอรี่ล่างไว้ จ้า
สามสิบแปดใบนี่ขันมานี่จังๆเลยเห็นไหม
จ้า เพราะว่าเราบอกว่าเรามัก บอกกับแอดกลางแต่แต่เลขออกแล้ว เป็นทรงคือคิดมักว่ามันจะอยู่ล่างลอตเตอรี่ก็เลยซื้อไว้หลาย
อืมก็สิได้เนาะวันนี้สิขึ้นเงินได้
จ้า จ้า งวดนี้ขึ้นเงินได้ล่ะคันออกล่าง
อ่า ถ้าออกมาแอดใหม่ขึ้นเงินได้นะครับ
จ้า
เอา ของน้องครับของน้องมิลินนี่เออ อย่าลืมของน้องเขาปั้นเด้อ เขาปั้นสองงวดติดแล้วเด้
จ้า
มิลินกับสองงวดติด
จ้า
หันเห็นบ่ ล่ะถ้าเบิ่งของน้องเขาปั้น น้องเขาปั้นมาสุดท้ายหมู่ได้งวดก่อนเนี่ย สี่ห้าหก อ่ะสี่ห้าตรงๆเลยน้องเขาปั้น เอา น้องเขาปั้นเด้อครับเด้ออย่าอย่าลืมเด้อครับผม ถ้าน้องเขาปั้นได้ตรงกับแอดใหม่หรือว่าน้องมิลินโอ้โห ผมบอกเลยซ้ำนี้ละ หาซื้อบ่ได้แต่ตอนนี้แอดใหม่ไปซื้อไปซื้อแปดเจ็ดแต่จะวางได้ก็
จักว่าอิหยังบุบ่ได้ค่อยได้ยินปานใด
บ่บ่ยังฮอดวิญญาณ
<laughs> พ่อใหญ่นี่เลาเว้าคักอยู่เดะเนาะ
โอ้เพิ่นบอกความดีเด้
<laughs>
มีแปดเจ็ดบ่จ้าโอ้ยบ่ยัง อีหยังก็บ่ยังแต่วิญญาณอีหยังก็วิญญาณก็บ่ยัง
อืม
เพิ่นว่า คือสิหมดคักหมดหมดจนบ่ยังวิญญาณน่ะคือเบิ่งเอาโลดนะโอ้ยเพิ่นเว้าหลอนคัก เอา แนวทางเดี๋ยวผมเอาขึ้นโชว์ให้นะครับก็คือของแอดใหม่ก็จะเป็น เก้า แปด เจ็ดแล้วก็สี่หกบ่หลายตัวดอกเก้า เก้า แปด เจ็ดกับสี่หกนะครับ เรามีเล่นกับจิมีแค่แปด แปด เจ็ด
จ้า แต่ว่าน้องย้ำอยู่เด้อ
ย้ำแล้วบ่
ย้ำอยู่มื้อ มื้อ มื้อวานหรือมื้อใดว่าเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่ให้
แม่นบ่
จ้า
แม่ค้าลอตเตอรี่วางได
ป๊าดคือเว้าชัดคักแท้ว่าซั้น
บาดบอกเลยได้บ่
ก็ซื้อไว้โลดเจ็ดแปดนั่นน่ะ
นั่น
จ้า
ซ้ำนี้ก็รู้แล้ว
จ้า
รู้แล้วนะครับผมบัดนี้บ่ต้องรอ
จ้าเอาเอาจั่งซั้นล่ะ
บ่ต้องรอฟ้าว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 ไปหาก่อนเด้อปัจจุบันนี้
จ้า
เอา ย้ำให้พร้อมป๊าดคักแน่ผู้ใดรับชมมาจนจบคลิปท้ายคลิปได้ของดีผู้ใด
จ้า
ออกไปก่อน บ่ได้ครับผมเสียใจนำนะครับผมผู้ใดฟ้าวเบิ่งฟ้าวไป นะครับผู้ใดมาเบิ่งตอนน้องมิลินย้ำนี่ก็คือ ไม่ว่าซื้อไปเลยเจ็ดแปด
จ้า
นั่น
แล้วก็สิซื้อไว้คือกัน
นั่น แปลว่าเพิ่นย้ำ
เพราะว่าเจ้าของได้ยินคัก
แปลว่าเพิ่นย้ำ
แม่น
มื้อนั้นก็บ่
งวดก่อนสี่ห้าเพิ่นได้ย้ำบ่บุ แต่ว่า
สี่ห้าเพิ่นก็ไปย่ำอยู่วัดนั่นเด้ที่อ้ายเว้าให้ฟังว่าเพิ่นไปย่ำอยู่วัดเที่ยเดียวนี่สี่ห้า
นั่นล่ะงวดนี้ย้ำมาแล้ว
อ่า
ย้ำมาแล้วซื้อไว้โลดเจ็ดแปด
อ่า
จ้า
เจ็ดแปด
อ้าย
อ้ายบ่ฮอดก็ตื่นแล้วก็ได้นอนหน่อยแท้ ใครจะถูกหวยยกมือขึ้น ก็ห่าวเด้ห่าวใส่ล่มบ่ ฮะ
เอ้ยถุงเงินถุงเงิน ถุงเงินมากาขาลิ้นแล้วเร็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 ว
อ่ะขอบคุณแอดไมค์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมผู้ใดมักกะตามบ่มักกะเลือดผ่านนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
แมนบ่ลิน
แม่นบ่ ฮะ
แมนบ่
แมงฮะ
แมนบ่เกาะ
ไหน
แมนบ่เกาะแมนบ่เกาะ
แมงบ่แม่นบ่
ฮะแมนบ่ แมนบ่
แม่นบ่แม่นบ่
เฮาสิถือหวยบ่ งวดนี้จะถือหวยบ่ ฮะ เอาซ้ำนั่นล่ะ
ใครถูกหวยยกมือขึ้น
ใครจะถูกหวย ฮะ นี่ถูกหวยปะ ถ้าเรียนแล้ว
โอ้เล่นน้ำหมาแล้ว
เอาเอา
เอาข้านปั่นหมาบัดนี้เนี่ย
พี่พี่มาข้านพี่มาข้านพี่มาข้านนี่นี่เด้อ
พุ่นพุ่นไปข้านให้พุ่นเด้อมันก็มาเจ็บขา ไปไปไป
ไปข้าน
ไป ไปเล่นหยอกน้องเลย
มาแท้
น้องไล่เด้อบัดนี้น้องไล่ลูกโอ้โอ้ไล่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 
ถุงเงินถุงเงินไปพูดเถอะเย่ไปแล้วถุงเงินพูดน่ะ มึงก็ลูกแม่
<laughs>
<laughs> พูดน่ะอ้ายพูดน่ะเอื้อยไหมลิ้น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 พูดน่ะ มันเบาไอ้แล้ว ไอ้อยู่ไส
เอา ขอบคุณแอดใหม่ขอบคุณน้องมิลินนะครับผม โอ้ตีลังกาก็ได้ อ่ะอ่ะไล่ดักแล้วไล่ดักแล้ว
ไปแล้ว
ฮะ ไปแล้วคุณขั้นน้ำหมาแล้วก็ทีนี้เอา ขอบคุณแอดใหม่นะครับขอบคุณอีกรอบนะครับผม อาสำหรับ
จ้าวันนี้สุกๆมันมาน้ำกันจ้า
ครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผม
จ้า ฮะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม